สวัสดีพี่น้องเนาะ จะพามาเรียนรู้ไปกับพ่อนนท์คนมีค่า เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานเนาะ ปลูกทุกอย่างที่เฮากินกินทุกอย่างที่เฮาปลูก ช่วงนี้พ่อนนท์ก็ได้ ปลูกทุเรียนเนาะปลูกทุเรียนลงไปนำคือกันแต่ว่าพ่อนนท์ จะเอา เนาะ เบี้ยทุเรียนต้นน้อยๆน้อยๆพี่น้องมาปลูกกันเถอะ นี่ก็ปลูกได้ ห้าหกเดือนเถอะเพราะว่าพ่อนนท์เอาต้นทุเรียนต้นน้อยๆน้อยๆมาปลูก นี่เพิ่นก็จะกำลังจะถอดยอดจังซี่วันเถอะ ถอดยอดจังซี่ละพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นจะถอดยอด แต่ละเที่ยวนี่อยู่ประมาณคืบกว่าๆวันเถอะคืบกว่าๆ คันเฮารักสมรักษาเพิ่นไปได้เนาะ พอเพิ่นอายุได้ปีหนึ่ง นั่นช่วงในช่วงนั้นเพิ่นจะถอดยอดเทื่อละศอกเนาะออกเทื่อละศอก นะพี่น้องเนาะ ในการดูแลเนาะในการดูแลของพ่อนนท์เนาะ หลังจากปลูกใหม่ๆใหม่ๆพ่อนนท์ก็จะใส่ขี้ควายนี่เนาะ ใส่เลยวันเนาะใส่เลยคือคือใส่อ้อมโคนต้นแต่ว่า ให้ห่างโคนต้นอยู่ประมาณคืบกว่าๆวันเนาะคืบกว่าๆ เป็นหยังพ่อนนท์จังว่า ให้เอาขี้ควายเนาะเพราะว่าขี้ควายเพิ่นจะบ่ค่อยมีความเค็มมากวันเถาะบ่มีความเค็มมากบ่คือขี้วัวเนาะ เอาขี้ควายเนาะ นี่สำหรับผู้ที่บ่ บ่ได้หมักวันเถาะผู้บ่ได้หมักคือคือตักเอาขี้ควายมาใส่โลดนะพี่น้องเนาะ เอามาใส่โลด แล้ว ข้อสำคัญเนาะข้อสำคัญ ก็คือ รดน้ำให้เปียกเพิ่นเนาะ เปียกแบบใดเนาะลางเทื่อเฮา เปิดสปริงเกอร์ไว้เนาะอาจจะบ่ เปียกลงไปฮอด ดิน ชั้นล่างว่าเถาะ แต่ว่าอย่างน้อยสุดก็คือ หดให้เปียกแล้วก็ เบ้าที่มากับถุงนั่นเนาะเบ้าที่มากับถุงนั่น ให้เปียกทุกครั้ง เพราะว่าทุเรียนเพิ่นมักน้ำแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่มักแฉะเด้พี่น้อง ส่วนดินเนาะ ส่วนดินนี่พ่อนนท์นี่จะเอาดิน คันแม่นดินภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นดินนาทามเนาะดินนาทามธรรมดาเฮานี่ล่ะดินทามอืม มาดำลงเป็นรถเป็นรถแล้วก็สามารถปลูกทุเรียนโลดว่าเนาะ บ่ต้องไปลอง ก้นหยังปลูกให้มันติดไปซะเกินครับพี่น้อง ปลูกให้มันติดไปซะเกินเพราะว่าในช่วงแรกๆเนาะช่วงแรกๆของทุเรียน เฮาบ่ต้องไปเร่งรีบอยากให้เพิ่นงามเนาะ นะให้เพิ่นอยู่ได้เท่านั้นพอให้เพิ่นอยู่ได้ว่าเถาะเพราะว่าคันเฮาอยากให้เพิ่นงามหลาย เพิ่นก็มีโอกาส ตายได้ว่าเถาะตายได้ ก็เลยให้เพิ่นอยู่รอดไปซะเกินในช่วงระยะปีหนึ่งว่าดอก หลังจากปีหนึ่งแล้วเฮาจัง อยากใส่ปุ๋ยเฮาก็ใส่ได้สำบายสำบายพี่น้องเนาะ นี่คือ สเต็ปสไตล์ของพ่อนนท์คนมีข่าวันดอกเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานมีอยู่มีกินกับสิ่งที่เฮาปลูกเฮาเฮ็ดนะครับพี่น้อง